อ่านะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับ เราจับคู่ชุดเด่นออกมานะครับ ได้ชุดออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ แต่ว่านะครับเนาะในชุดนี้นะครับ ตัวนี้เขาเขียนเขาคำนวณผิดเนาะ ก็คือในสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดก็คือตัวนี้ นะครับ สูตรที่เจ็ดตัวนี้สูตรที่เจ็ด ตัวนี้สูตรที่หก นะครับ สูตรที่เจ็ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรที่เจ็ดตัวนี้ นะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะสูตรที่เจ็ด นะครับ สูตรที่เจ็ดนี้เราคำนวณไม่ถูกนะครับ ตัวนี้นะสูตรที่เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องใช้เลขสามตัวเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เลขสามตัวไม่ใช่สองตัวนะครับ มันจะต้องสามตัวก็คือพันร้อยสิบมีสิบด้วยนะครับ นี่นะครับเนาะ มันจะต้องได้สองบวกหนึ่งบวกสามบวกแปดคงที่เนาะ สองบวกหนึ่งบวกสามนะครับ สองบวกหนึ่งบวกสาม สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้จะต้องได้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตัวนี้ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่เนาะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้สี่ห้าหกเจ็ด สูตรที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้ นะครับเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ตัวที่ชนก็คือสี่กับหกนะครับ สี่กับหก นะครับ ถ้าสี่กับหกนะครับ อยู่ในนี้มันไม่มีสี่มันมีแต่หกนะครับ มีแต่หกนะครับ ไม่มีสี่นะ มีแต่หกเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะเด่นไปที่เลขหกในวันนี้นะครับหก นะครับ เด่นไปที่หกนะครับวันนี้ นะครับ ในหกตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรสี่ตัวนะครับ จะไปดูสูตรสี่ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ สูตรสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สูตรสี่ตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาจะคอยมาสูตรสี่ตัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอามาแก้ไขสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดแก้ไขเรียบร้อยแล้วจะได้ชนกันไปที่เลขหก ต่อไปนะครับเนาะนะครับ ตัวที่เราวงสูสีตัวนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ในโควต้าของเลขตัวนี้เนาะ ก็คือเลขสูตรที่หก เป็นสูตรพระเอกนะครับ สอง หนึ่ง สอง สี่ หก นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สี่ หก นะครับ หนึ่ง สอง สี่ หก ถ้าเป็นหนึ่ง สอง สี่ หก นะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หก อยู่ แต่ว่าตัวที่เด่นคือหกนะครับหก ถ้าหกนะครับ ก็จะมีแปด หกนะ แปด หก แปดหก สองหก ห้าหก แล้วก็หกหกหกเจ็ดหกแปดหกสอง นะครับนี่ก็คือตัวที่มีหกนะครับเด่นหกนะครับเด่นหก นะครับ ถ้าตัวเด่นนะครับ เด่นหกในตัวนี้ชนหกตัวเดียว ชนหกแล้วก็ชนสี่ นะครับชนสี่กับหกแต่สี่ไม่มีมีแต่หก ชนสี่กับหกนะครับสองตัว นะครับ มีแต่หกไม่มีสี่นะครับ เด่นหกนะครับในวันนี้เด่นหกวิ่งหกเลยนะครับเดี๋ยวเราสิไป ทั้งหมดหกสูตรนะครับทั้งหมดหกสูตรจะได้เด่นออกมาเป็นที่ตัวใดนะครับไปหกสูตรเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะเขาจับตัวนี้เนาะนะครับสอง สาม สี่ ห้ามาสองตัวนะครับมาสองกับสามนะครับ ในตัวเด่นนะครับที่เราจับมาเนาะในงวดนี้นะครับเราจะไปที่หกสูตรนี้นะครับ นะครับไปที่หกสูตรเนาะนะครับ ไปหนึ่งและสองเลยนะครับหนึ่งและสองนะครับ นะครับหนึ่งและสองก็คือชุดนี้ นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งและสองนะครับ นะครับนี่เป็นหนึ่งและสองนะครับ นี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ นะครับ ชนกันศูนย์กับ ชนกัน สองนะครับชนสองตัวเดียวมาสองเลยนะครับชนสองมาสองนะครับในงวดที่ผ่านมานะมาสองหนึ่งนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมานะครับได้ไปที่ตัวนี้หนึ่งและสองนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ชนจับคู่กันนะครับเลขชุดนี้ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งและสอง เก้าศูนย์หนึ่ง สองนะครับตัวนี้ได้สามสี่ ห้านะครับ ต่อไปสามและสี่นะครับ สามและสี่ นะครับสามและสี่ก็จะเป็นชุดนี้ก็คือสามและสี่นะครับ สามและสี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะชนกันมาที่สาม สี่ ห้ามาที่สามนะครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าชนสามตัวมาสาม สามเลยครับตัวที่ชนมาเบิ้ลเลยนะครับ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้านี่มาสาม สามนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สามและสี่นะครับ สูตรที่สามได้หนึ่งศูนย์เก้าแปด สูตรที่สี่ได้สี่ห้าหกเจ็ด นะครับ หนึ่ง ศูนย์เก้าแปด นะ สี่ห้า สี่ ห้าหกเจ็ดนะครับ สี่ห้าหกเจ็ด นะครับต่อไปนะครับ สูตรนี้ก็คือสูตรที่หกกับสูตรที่เจ็ดก็คือตัวนี้หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับหนึ่ง ตัวนี้เอาสูตรที่เจ็ดนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตัวนี้สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็พระเอกก็คือหนึ่ง สอง สี่ หก นะเพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับอ่ะมานับตัวเลขก่อนนะครับนับตัวเลขก่อน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับตัวเลขก่อนเนาะไปที่ศูนย์นะครับมีหนึ่ง มีสอง นะครับ สอง หนึ่งนะครับหนึ่งมีหนึ่ง มีสอง มีสามนะครับ ถ้าสามนี่ติดเด่นนะครับ สองนะครับหนึ่ง สอง สองนี่ไม่ติดนะครับ สามนะครับหนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มีสี่เลยนะครับ ห้านะครับ ห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม หกนะครับ หกก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับ เจ็ดมีหนึ่งมีสองนะครับ แปดนะครับ หนึ่งนะครับ เก้านะครับ เก้ามีหนึ่งมีสอง เก้ามีสองเพราะนั้นนะครับตัวที่เด่นนะครับก็จะมี หนึ่งนะครับ แล้วก็มีสี่ มีห้ามีหก นะครับ ตัวที่เด่นเนาะนะครับ มีหนึ่งนะครับ มีสี่ มีห้า มีหกนะครับ เพราะนั้นนะครับหนึ่ง สอง สี่ หก ก็จะมีหนึ่งและหกนะครับ เพราะว่าสี่ไม่มี มีหนึ่ง และหก นะครับ มีหนึ่งและหกเนาะนะครับ ตัวที่เด่นนะครับหนึ่งและหก หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้ามีไหมมีห้านะครับ สี่ไม่มีหนึ่ง ห้า หกนะครับ เราจะนะครับแต้มสีตัวนี้นะ แต้มสีตัวที่เป็นเลขหก หนึ่ง สี่ ห้า หก ตัวที่เด่นนะครับคือตัวนี้ ไปที่หนึ่งสี่ห้าหกเนาะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ตรงนี้หนึ่ง สี่ ห้าหกนี่ก็คือตัวเด่นนะ สี่ตัวนี้นะครับเด่นนะครับเด่นมาในชุด ชนนะครับ ตัวที่เป็นหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง นะครับ แปดหกมีหกนะครับ แปดศูนย์แปดสองแปดสาม เก้าเก้าเก้าหนึ่ง มีหนึ่งเก้าสองมีเก้าสาม ไม่มีศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ไม่มีศูนย์หนึ่งมีหนึ่ง ศูนย์สองไม่มีศูนย์สามไม่มีศูนย์ หนึ่งเจ็ดไม่มีหนึ่งเก้าเอาหนึ่งนะครับหนึ่ง ตัวที่เป็นหนึ่งนะครับ สองหกมีหก สองแปดสองเก้า สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งมีหนึ่ง นะครับแล้วก็ห้านะครับ ห้า ห้านะครับแล้วก็หก นะครับ นี่ก็คือมาตามตัวที่เด่นนะครับแต่สำหรับตัวที่เด่นนะครับก็คือหก เด่นหกนะครับเพราะว่าหกชนตัวนี้ สองสูตรนี้ชนหกนะครับ หกนะครับตัวนี้ เด่นหก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้ ถ้ามันไม่ชนจับคู่กันก็จะมีเก้าสาม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ ก็จะมีตัวนี้เก้าสามนะครับ สามเก้า เก้าสาม เก้าสาม สามเก้า นะครับ เก้าสี่ ไม่มีนะไม่มีสี่เนาะ เก้าห้า เก้าห้าไม่มีมีแต่ห้าเก้านะครับ มีแต่ห้าเก้าตัวนี้นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์สามไม่มี มีศูนย์สามนะครับ ศูนย์สามนะครับตัวนี้ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ไม่มีศูนย์ห้าไม่มี นะครับ แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสามสามหนึ่ง มีหนึ่งสามนะครับ มีสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งตัวนี้หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่ไม่มีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าไม่มีนะครับ ห้าหนึ่งก็ไม่มีนะครับ สองสามสามสอง ไม่มีสองสามมีแต่สองสองนะ สองสี่ไม่มีสองห้ามีไหมนะครับสองห้ามีไหม สองห้านะครับ ไม่มีมีแต่สองหกนะครับสองแปด นะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีอยู่เพียงสามเก้าสามสามเก้านะครับ สามเก้าเก้าสามศูนย์สาม นะครับในชุดนี้ถ้ามัน ถ้ามันไม่ชนจับคู่กันนะครับตัวนี้นะครับ ในชุดนี้ก็จะเด่นหกวิ่งหกนะครับ ถ้าเด่นหกวิ่งหกนะครับก็จะมีเลขหกอยู่ก็คือตัวที่มีหกนะครับก็จะมีหนึ่งคู่แปดหก นะครับ แปดหกหนึ่งสองหก นะครับ แปดหกสองหก แล้วก็ห้าหก แล้วก็หกเจ็ดไอ้หกหกหกเจ็ดหกแปดแล้วก็หกสองนี่ก็คือตัวที่เป็นหกนะครับ ตัวที่เป็นหกเนาะนะครับเด่นหกวิ่งหกนะครับในชุดนี้ นะครับในงวดนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะตัวที่เราแต้มสีส้มๆก็คือตัวเด่นคู่เด่นนะครับเนาะนะครับ นะมีกี่คู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ ตัวที่เป็นคู่เด่นยี่สิบเอ็ดคู่นะ ในงวดนี้ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ ถ้าเป็นตัวที่มีหกนะครับมีหนึ่งมีสอง นะครับ มีหนึ่งมีสองมีสาม นะครับมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีเจ็ดคู่นะครับตัวที่มีหก นะครับผมอันนี้ก็คือเลขเด่นในลาวพัฒนาในงวดนี้นะครับ นะครับเนาะเอานะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะค่อยไปเบิ้งสูตรสูตรสี่ตัวเนาะสูตรสี่ตัวสองสูตรนะครับสูตรสี่ตัวสองสูตรเนาะเดี๋ยวนะครับเนาะ นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับก็จะได้ไปที่ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาได้ไปที่ หนึ่ง สาม สาม สองหนึ่งนะครับ เลขออกไปที่สามสามสองหนึ่งแล้วก็มาสองตัวนะครับ มาสองตัว มาสองกับสามนะครับในตัวนี้เลขเด่นสี่ตัว สามศูนย์หนึ่งสี่นะครับวันนี้สามศูนย์หนึ่งสี่เดี๋ยวเราจะค่อยมาจับเนาะ นะครับสามศูนย์หนึ่งสี่เอาไปคู่กับหกได้หรือไม่นะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นให้เพื่อนๆในสูตรพิเศษนะครับในสูตรที่ได้เลขสี่ตัวดีเนาะนะครับเดี๋ยวจะเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับ นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเจอเพียงสำนีล้านเปิดไปเลยสวัสดีครับ